เอาพี่น้องเอ้ยเป็นว่า10 ปีลำ20 ปีลำจังเห็นกวางมายามมังเข้าขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าดอกเทือเดียวเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกันยามมื้อเช้าจักหน่อยพี่น้องมื้อนี้บ่ได้มาผู้เดียวมากับแอดมินน้อย
ค่ะ
กับพยาภาคนโกสุริโยบันทาอีกคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องมื้อนี้มาเว้าสู่พี่น้อง FC แฟนคลับสายหมอลองหมอลำให้ได้ ฮู้ให้ได้กระจ่างแก่ใจมันเถาะ
อ่ะ
ประเด็นพระเอกหมอลำดัง ประกาศยุติบทบาทกับ วงหมอลำดัง ทางผู้บริหารคนดังก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวพี่น้อง
อ่ะเกิดอะไรขึ้นพี่น้องหลายๆคนที่ติดตามหูแล้วเนาะสำหรับอาร์มน้อยโรจนันท์เมื่อวานนี้เรียกว่าออกมาประกาศตึมเดียวพยคำผาน
ครับ
ขอประกาศยุติบทบาทล่าลงจากวงหมอลำซิ่งร่วมสมัยใหม่พัชรีวสันต์โอ้โหเรียกว่าสร้างความตกอกตกใจให้กับ FC แฟนคลับรวมถึงผู้บริหารคือจังใหม่พัชรีและกะเฮียตุกพร้อมเพราะอีหยังพยผานรู้พร้อมๆกันกับ
ครับ
FC แฟนคลับวาสันเถาะ ล่าสุดพี่น้องทางด้านของใหม่พัชรีได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังสี่พยผานสิไปสิมาแม่กับเฮียบ่ว่าดอกลูกมันเป็นเรื่องธรรมดาของนักร้องศิลปินอยู่แล้วอามไปได้ดีแม่มีแต่สิสนับสนุนแต่อามน่าจะโทรมาคุยหรือปรึกษาแม่กับเฮียก่อนบ่แม่นแค่โพสต์ให้เฮียกับแม่แบบนี้เพราะที่อามได้พักย้อนอามเสียงแหบตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนฮอดปัจจุบันและก็บ่ดีขึ้นเลยอามเลยมาขอพักก่อนเพื่อไปรักษาเสียงเจ้าของแม่ก็ได้บอกว่าเสียงขึ้นมาเมื่อใดจังกลับมาด้วยลูกแต่อยู่ดีๆอามก็ทักมาล่าว่าลาออกแม่กับเฮียก็งงว่าเกิดอิหยังขึ้นเป็นหยังบ่โทรหรือคุยกันดีๆอามเป็นคนที่รู้จักแม่กับเฮียหลายกว่าไผอามเฮ็ดแบบนี้ให้แม่กับเฮียคิดแบบใดหรือแม่กับเฮียเป็นคนจังใดลูกคือเฮ็ดแบบนี้แม่บ่รู้เรื่องนำเลยเสียใจที่สุดอามน้อยโรจนันท์ว่าซั่นเถาะ
อ้าว
หลังจากที่ใหม่พัชรีได้มีการออกมาโพสต์นี้แล้วพยาผาน ยังมีการเข้ามาคอมเมนต์พร้อมยอมรับว่าเสียใจมากๆมีอีหยังน่าสิคุยกันก่อนบ่ห้ามดอกมีแต่สิสนับสนุนแต่น่าจะดีกว่านี้จุดๆๆว่าซั่น
ครับ
ความหมายของใหม่พัชรีก็คืออารมณ์ของคนน้อยใจเสียใจนั่นล่ะพยาคำผานเพราะอะไรถือว่าเป็นลูกเป็นเต่าอยู่นำกันมาโดนแม่นบ่ 7-8 ปีแล้วแม่นบ่รู้ นิสัยใจคอของแม่กับเฮียเป็นอย่างดีความผูกพันมือนึงลูกบ่มีเสียงมีปัญหาเรื่องของสุขภาพขอลายาวแม่ก็บ่ได้ทักบ่ได้ทวงบ่ได้ห้ามอีหยังมีแต่ว่าพักผ่อนพักผ่อนแล้วอยู่ดีๆเกิดอะไรขึ้นอามน้อยออกมาโพสต์เดียวตึงคือว่า ขอยุติบทบาทจังซี่แหม
ประกาศลง
ประกาศลงหลังจากที่หลายๆคน FC แฟนคลับเห็นโพสต์ของอาร์มน้อยเมื่อวานโอ้โหเรียกว่าตกอกตกใจเกิดอะไรขึ้น ได้มีการทักข้อความไปหาเฮียตุกและกะใหม่พัชรีเนาะพี่น้องเนาะ ไปถามไถ่ว่าเกิดอีหยังขึ้น มีปัญหาอีหยังกันบ่ ซึ่งทางด้านของเฮียตุกก็ได้ออกมาโพสต์คือกันพ่อใหญ่ผาน
ว่า
รู้พร้อมกันกับ FC แฟนคลับนี่ล่ะ บ่ต้องทักมาถามข่อย จังซี้แหม ข่อยก็รู้พร้อมกันกับพวกเจ้า แต่สิจังใดก็ตามก็พร้อมที่จะสนับสนุนลูกเต้าคือเก่า ไม่ว่าจะเลือกทางเดินแบบใด หรือมีปัญหาหยังก็ตามก็พร้อมที่จะให้กำลังใจและก็สนับสนุนคือเก่า ซึ่งหลังจากที่ใหม่พัชรีได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้แล้ว อาร์มน้อยโรจนันท์ก็ได้มีการแชร์โพสต์นี้ของใหม่พัชรีออกไป แล้วก็เขียนข้อความว่า เดี๋ยวสิมาอธิบายให้ฟังครับ ว่าซั่นเถาะ หลังจากที่ FC แฟนคลับเห็นทั้งสองท่านมีการเคลื่อนไหวก็เรียกว่าส่งกำลังใจทั้งสองฝ่าย บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นก็ตาม หรือจังใดก็ต้องรอฟังเหตุผลของเพิ่นนำ ว่าจังใดพ่อใหญ่ผานบัดทีนี้เจ้า
เอา ก็เป็นที่ทราบกันนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับ เห็นจังซี่ก็บ่สำบายใจ หมายถึงว่า เอ้า ตอนแรกก็คิดว่าแม่นทางด้านอาร์มน้อยนี่มีการพูดคุยกับทางด้านผู้บริหารแล้ว
ค่ะ
นั่นก็คือบ่ว่าสิเป็นแม่ใหม่พัชรี แล้วก็เฮียตุ๊ก ตุ๊กติ๊กน้อย
ค่ะ
แต่ว่าพอตั้งแต่หลาย ๆ อย่างมันมาประกอบกันพี่น้อง ก็คือจังแม้กระทั่งผู้บริหารก็ยังบ่ทันฮู้ บัดทีนี้คนก็แฮ่งไปถามหลาย บัดทีนี้ลาวก็เลยสิน้อย จักหน่อยสิน้อยใจนะ
สิน้อยใจ
ปาโธ่ เฮาเป็นไผ ลูกเต้าคือบ่บอกบ่ปรึกษาแน่ สิออกเด้อ ก็บ่ได้ว่าดอก อิหยังประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนี้นะพี่น้อง แต่ว่าพอตั้งแต่มาฮู้จักพร้อมพี่น้องนี่ล่ะ มันก็เลยคิดติบัดนี้ เอาเป็นอีหยัง ผิดอันใจหม่องใดบ่ หรือจังใดต่อจังใดบ่ คือบ่บอกบ่กล่าวแม่ก่อนแน่ คือให้แม่ได้ฮู้จักพร้อมกับ FC แฟนคลับแท้จังซี่แหม แล้วไม่มีการส่ง สิว่าจั่งใด ส่งข้อความอีหยังที่ไปบอก มีตั้งแต่แคปเอาโพสต์ที่น้องโพสต์ตอนที่ว่ายุติบทบาท ส่งไปให้ มันก็คือจั่งเกิดอีหยังขึ้นจังซี่ล่ะ ลาวก็เลยสิคาใจแน่จักหน่อย แต่ว่าทางด้านอาร์มน้อยก็ออกมาย้ำชัดว่า เดี๋ยวสิ
อธิบายให้ฟัง
อธิบายให้ฟัง มันก็ต้องมีนัยยะว่าเกิดอีหยังขึ้นต่อจังใด ผมเป็นหยังสาเหตุ ผมจังบ่ได้โทรไปหาแม่ เป็นหยังผมจังอันนั้นอันนี้จังซี่นะ วันนี้เราต้องรอมาพบ ฟังพร้อมกันว่าสำหรับอาร์มน้อยเพิ่นมีเหตุผลอีหยัง
ค่ะ
เนาะพี่น้องอย่าเพิ่งด่วนเดา อย่าเพิ่งไปว่าผู้นั้นเฮ็ดบ่ถืก ผู้นี้เฮ็ดบ่ถืก ฟังทั้งสองฝ่ายไปเรื่อยๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือให้กำลังใจทั้งสองคนนั่นละ ทั้งสองฝ่าย บ่ว่าสิเป็นผู้บริหาร หรือว่าตัวศิลปินเองก็ดี นี่ล่ะ เอาเป็นจังใดแน่กันเมื่อคืน แต่ว่าช่วงนี้เด้อ
แนวใด
สิบอกให้
ว่า
มันเป็นช่วงรอยต่อ
รอยต่อแนวใดพ่อใหญ่ผาน เป็นช่วงรอยต่อหมายถึงอีหยัง
หมอลำใกล้สิปิดฤดูกาลจักหน่อยนี่
โอ้
หรือว่าเป็นเหตุผลหนึ่งที่ลาวว่า มันใกล้ปิดฤดูกาลแล้ว ผมลงเลยบ่ เดี๋ยวผมจั่งสิเข้าไปหาแม่ดอกติ จั่งซี้แหม บางคนมันก็คิดเอาง่ายๆ
บางคนคิดเอาง่ายๆ แล้วก็คือจั่งช่วงนี้เนาะ เพิ่นก็สิมีปัญหาเรื่องของสุขภาพสำหรับอาร์มน้อยโรจนันท์จั่งซี้แหม ก็คือจั่งใดล่ะพ่อใหญ่ผาน ความเจ็บป่วยทางร่างกายมันส่งผลต่อจิตใจ อาจสิคิดหลายบ่
ท้อแท้
นู่นนี่นั่น ท้อแท้บ่
เหนื่อยหน่าย
รอฟังเหตุผลเนาะพี่น้องเนาะ เข้าใจทั้งสองฝ่ายนั่นล่ะ แต่ละคนก็มีเหตุผลเป็นของเจ้าของว่าซั่นเถาะ ทางด้านของผู้บริหารเพิ่นก็สิว่าน้อยใจ ลูกเต้าคือบ่บอกบ่กล่าวก่อน แต่ทางด้านของอาร์มน้อยเพิ่นก็อาจสิมีเหตุผลคือปัญหาเรื่องของสุขภาพจั่งซี้แหม ก็เลยสิ
เครียด
เครียดบ่ อันนี้ก็ต้องรอฟังเหตุผลของเพิ่นอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่สิจั่งใดก็ตามพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่าย บ่ว่าสิเป็นทางด้านของหมอลำซิ่งร่วมสมัยใหม่พัชรีและกะเฮียตุก รวมถึงอาร์มน้อยโรจนันท์พร้อม
ครับ
หลังจากนี้บ่ว่าเพิ่นสิเลือกทางเดินแบบใดกะให้กำลังใจกันคือเก่าพี่น้อง อ่ะ แม่นบ่ แล้วเป็นจั่งใดว่ากันว่าตอนนี้นาทีนี้พ่อใหญ่คำผาน หมอลำซิ่งที่มีงานเข้ามารัวๆๆๆ คือจั่งใหม่พัชรีนี่ เรียกว่าไปทำการแสดงอยู่หม่องใดก็ตาม อะหยะสุคืน มื้อคืนนี่พี่น้องที่เกาะลอย อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โอ้โห เรียกว่าพ่อใหญ่ผาน สังกะสีข่อยว่าแม่นเทียบเท่ากับวงหมอลำใหญ่เลย หมอลำซิ่งแนวใดพี่น้อง ภาพจากมุมสูงพี่น้องจ๋า เพิ่นว่าป๊าด อ่อนซ้อนพ่อใหญ่ผาน อะหยะจนว่าสิล้นสังกะสีแล้ว พิเศษสุดมื้อคืนนี่ รับเชิญศิลปินชื่อดังพี่มนต์แคน แก่นคูน เรียกว่าสุดยอดกับสุดยอดมาพ้อกัน จะเกิดอะไรขึ้น คนอะหยะมื้อคืนนี่เป็นคืนวันอาทิตย์แม่นบ่ เกาะลอยศรีราชาชลบุรีถือว่าเป็นเขตนิคมอุตสาหกรรมแม่นบ่ คนไปเฮ็ดงานมื้อนี้ล่ะ วันจันทร์เริ่มเฮ็ดงาน แต่ว่าคนก็ยังหลายคือเก่าว่าซั่นเถาะ อ่ะ
สุดยอด สุดยอด
แน่นแล้วแน่นอีก แน่นคักแน่นแน่จ้าพี่น้องจ๋า เพิ่นว่าใหม่พัชรีออกมาเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าเว้าเรื่องหมอลำซิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คอนเสิร์ตร่วมสมัยใหม่พัชรี ถือว่านี่คือเบอร์หนึ่ง ขอยกให้เป็นเบอร์หนึ่งของวงการหมอลำซิ่งเลย
ต้องยอมรับ
ครับ บ่ว่าสิเป็นการแสดงด้านหน้าเวที
ค่ะ
เอนเตอร์เทน
ค่ะ
แม้กระทั่งค่าจ้าง นี่คือเบอร์หนึ่งอีหลี พี่น้อง ผู้ใดสิว่าหมอลำซิ่งแพงก็แล้วแต่มุมมอง แต่ว่าสำหรับผม ผมมองว่าใหม่พัชรีขายได้
ค่ะ
เก็บบัตรเก็บตั๋ว เก็บได้ ผู้จัดมีกำไร หลายๆ คนเคยบอกมาแล้วว่า มีกำไรงานใหม่พัชรี หลายต่อหลายคน นี่เป็นเสียงยืนยันว่า ถึงแพงแต่ก็คุณภาพนะ แล้วก็ขายได้ พี่น้องสังเกตเอาซ้ำนี่ล่ะ
เอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวนำมาฝากพี่ต่อน้องรอบดึกจักหน่อยมื้อนี้พยาพาน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ